วิธีทางวิทยาศาสตร์ที่จะดึงดูดผู้ชายที่คุณต้องการ ครูได้ certificate การเรียนจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยล มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ 1 ใน 5 ของอเมริกาครับ ข้อแรกครับคือ kindness วันนี้อยากจะดึงดูดผู้ชายที่คุณต้องการ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะครับ มีความเห็นอกเห็นใจคน ไม่มีใครอยากได้คนแข็งกร้าว ไม่มีใครอยากได้คนที่แบบว่าไม่มีความเมตตา ดูถูกคนอื่น หรือว่าใส่ให้ร้ายคนอื่น หรืออะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มีใครอยากอยู่คนแบบนั้น เพราะว่าอยู่ด้วยแล้วคงปวดหัวน่าดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำอะไรผิด เขาจะกินหัวเราหรือเปล่า อันนี้ข้อแรกที่คุณต้องมีนะ ถ้าอยากจะดึงดูดผู้ชายที่คุณต้องการคือ คุณต้องมีความเมตตากรุณาครับ ข้อที่ 2 ครับ youthfulness ก็คือความอ่อนเยาว์ ความอ่อนเยาว์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรูปร่างหน้าตาเท่านั้นนะ แต่แน่นอนอันนี้มันก็สำคัญ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดรูปร่างหน้าตาคุณยังไม่โอเคโบท็อกร้อยไหม หรือฟิลเลอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะครับว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้ฉันหน้าเหี่ยวนู่นนี่นั่น มันมีเทคนิควิธีการ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงแล้ว จัดการตัวเองครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือความอ่อนเยาว์ภายใน หมายถึงคุณจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเด็กอะ่ะ คือมีความร่าเริงแจ่มใส เด็กนี่ไม่ใช่งี่เง่านะ มีความร่าเริงแจ่มใส อยู่ด้วยแล้วสบายใจขี้เล่น อยู่ด้วยแล้วเบา อยู่ด้วยแล้วแบบว่าสนุก ไม่ได้คิดอะไรเก็บมานาน เด็กอะทะเลาะกันแป๊บเดียวก็เลิก ไม่มีการเก็บเอามา แต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เราอะก็วันนั้นอะเธอบอกว่าอย่างนี้ ครั้งที่แล้วเธอบอกว่าอย่างนี้ คือแบบเอาแต่เรื่องที่มันแย่ๆมาทิ่มแทงกัน แบบนี้คุณจะไม่มีทางดึงดูดใครได้ครับ ข้อที่ 3 ครับ be high value woman คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีเป็นผู้หญิงคุณภาพ วันนี้คุณอยากได้ผู้ชายที่มีคุณภาพ ถามนิดนึงว่าตัวเองมีคุณภาพใกล้เคียงกับระดับเขาหรือยัง เพราะมันไม่มีใครนะครับที่อยากได้คนที่คุณภาพต่ำกว่าเยอะๆมาเป็นแฟน เหมือนคุณก็เช่นกัน คุณก็ไม่อยากได้คนที่คุณภาพต่ำกว่าเยอะๆมาเป็นแฟน เพราะว่าคุณต้องมานั่งแบกเขาอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนาได้หรือเปล่า เอามาเป็นแฟนเนี่ยจะเหนื่อยขนาดไหน โอเค ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่อาจจะตอนนี้ศักยภาพต่ำกว่าคุณเยอะ แต่เขามีศักยภาพ คือมองเห็นแล้วเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีการรักในการพัฒนาตัวเอง ดูแล้วว่าถึงตอนเนี้ยคุณค่าอาจจะต่างกันเยอะ แต่ว่าอีกไม่นานเขาจะพัฒนาตัวเองได้ขึ้นมาเท่าระดับคุณหรือไม่ก็ดีไม่ดีแซงหน้าคุณได้ แบบนี้เขาก็ถึงอยากจะเอาคุณมาเป็นแฟนนะครับ ข้อที่ 4 ครับคือ curves หมายถึงเรื่องหุ่นครับ ผู้ชายเราตกหลุมรักด้วยสายตาอยู่แล้ว ดังนั้นหุ่นของคุณครับจะต้องทำหุ่นให้ดูดี เพราะว่าสัญชาตญาณของผู้ชายเราต้องการที่จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ยีนของเรานะครับ นี่เป็นสัญชาตญาณของสัตว์เพศผู้ แล้วเราจะมองใครก่อน เราก็จะมองคู่ที่ดูแล้วมีศักยภาพในการที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดี ดังนั้นหุ่นที่ผู้ชายชอบที่สุดคือหุ่นนาฬิกาทราย ก็คือมีอกกับสะโพกที่ใกล้เคียงกัน สัดส่วนใกล้เคียงกัน และมีเอวที่น้อยกว่าอกกับสะโพก 30% ขึ้นไป
สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ